สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม ที่มาทำการย่ำนานะครับผม พูดถึงเรื่องการย่ำนานะครับผม ก็มีการห้ามไม่ให้ชาวนาเผาฟางข้าวนะครับผมก็จำเป็นต้องหา วิธีเพื่อที่จะ ให้รถไถไถง่ายที่สุดนะครับผมก็เลยเรามา ทำการสูบน้ำเข้าแล้วก็ทำการปั่นนะครับผม นี่ก็ทำการปั่นโดยรถไถ เดินตามก่อนนะครับผม แล้วก็ จะให้รถ ไถคูโบต้า ลงมาปั่นอีกรอบนะครับผมแล้วก็ ก่อนที่จะ ทำการ ปรับ ให้ ปรับนาให้เรียบนะครับผมแล้วก็ จะทำการแช่ข้าวหว่านนะครับผมในฤดูกาลต่อไปนะครับผม นี่ ก็ชาวนาก็ทำทุกวิถีทางนะครับผมเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับผม ก็ได้มีการห้ามให้ชาวนาเผาก็จำเป็นต้องลดต้นทุนนะครับผมด้วยการนำรถ ไถ ติด ขุบนะครับผมมาปั่น เพื่อที่จะ ทำให้ฟางข้าว เปียกน้ำแล้วก็ย่อยไปนะครับผม นี่เราทำการปั่นหมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้รถไถคูโบต้าลงมาปั่นนะครับผม ถ้าพูดถึงเอารถ ไถเดินตามติดขุบ ปั่นก็ได้นะครับผมแต่มันจะหลายรอบหน่อย ก็รถ สงสารรถนะครับผมรถก็แรงไม่ค่อยเยอะนะครับผมนี่ ทำการปั่นเวียนหลายรอบกว่า จะได้แบบนี้ก็ทำการสองสามรอบอยู่นะครับผม นี่ หมด นาพื้นนี้ก็สามไร่ สามไร่สอง สองงานนะครับผม ก็หมดน้ำมันไป ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่ หลังจากที่เราปั่น ปั่นไว้ปั่นวนปั่น วนไปนะครับผม ปั่นหลายรอบ ไม่ว่าจะเป็น นี่ครับผมฟางข้าวที่หลังจากที่รถเกี่ยวเป็นตั้งเป็นกองเป็นกองรถไถก็จะทำการปั่น ปั่นเหยียบลง ในดินนะครับผม แล้วก็จะย่อยง่ายนะครับผม นี่ถ้าใครมี สารย่อยฟางข้าวก็ทำการฉีดพ่นได้นะครับผมนี่ เรามาทำการปั่นนานะครับผม สำหรับก็วันนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ